นี่ ส้มตำ หมก
ยังเผ็ด
เผ็ดเหรอ มากินกันเถิดเรา สุขสันต์วันคริสต์มาส เราจะกินส้มตำฉลองใส่ปลาร้านัวๆ พร้อมกับผักสลัดที่ปลูกเอง นี่ๆ บอกหื้อจะโชว์ดู ผักกาดหอมห่ออะ แบนแพร่แล มาห่อสักกำ นี่ จะเอาน้ำไปลูก
เตรียมพร้อม
มา
เยอะมากเลยเนาะ
ใครไปเกิดไปมั้ง มากินยัง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคน โชคไม่เคยโกหกพลอยแบบนี้เลย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะ
คริสต์มาสไปนะ อยู่บ้าน
พลอยจะไม่ซักถามอะไรโชคสักอย่าง แต่ว่าถ้าโชคพร้อมที่จะ
นัวไปหาอยู่บ้านดีกว่า มา ผักกาดหอมห่อเนี่ย บานไปเต้าหน้าเจ้ามันเนี่ยเนาะ ห่อเข้าปาก มา สวัสดีวันคริสต์มาส จนปะฮากหน่อย มอกกบกิ๋นเดือนนี้มันเนาะ <laughs> บาย ฮะ